สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ลัคนาสิงห์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นเดือนที่ 5 ของปีแล้วนะครับเหลืออีก 1 เดือนก็จะ ครึ่งปีแล้วนะครับยังไงก็ วันเวลาไม่เคยรอใครเนาะยังไงก็อยากทำอะไรก็รีบทำซะนะครับแต่ว่า อย่าทำอะไรที่ไร้ทิศไร้ทางเด็ดขาดนะครับพยายามดูจังหวะและโอกาสของแต่ละคนด้วยนะครับซึ่งมันจะต่างกันเนาะ เพราะว่าการที่ทำอะไรด้วยการไร้ทิศไร้ทางเนี่ยจะ ประสบความยุ่งยากและนำพาไปสู่ความล้มเหลวได้ง่ายนั่นเองนะครับแต่ทำอะไรด้วยมีการมีสติและการวางแผนไว้อย่างรอบคอบเนี่ยก่อนเลย จะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ในอนาคตนั่นเองนะครับพยายามมีสติก่อนสตาร์ททุกอย่างจะได้อยู่ในแผนการและก็อยู่ในการควบคุม ของตัวเราได้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นนะครับด้วยการโคจรยกย้ายราศี ใน ดวงดาวต่างๆนะครับโดยภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการโคจรย้ายราศีทั้งหมด4ดวงครับ ค่อนข้างพอสมควรนะไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปและมีดาวศุกร์นั้นโคจรย้ายราศี2รอบนั่นเองครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำ ตัวของคุณหรือดาววาสนาของคุณกันเลยนะครับคือดาวอาทิตย์ของคนราศีสิงห์นั่นเอง ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับหมายถึงกำลังลงจากตำแหน่งสูงสุดในรอบปีในช่วงสงกรานต์แต่ยังมีกำลังเพราะได้ตำแหน่งอยู่คืออุจจาภิมุขนั่นเอง ทีนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในภพเรือนกัมมะนะครับหมายถึงการกระทำ เวรกรรมนะครับและรวมถึงการงานด้วยนั่นเองนะครับก็หมายความว่า ตัวเราเนี่ยจะไปผูกพันกับงานเกี่ยวกับงานนะครับแล้วก็มีการทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นหลักนะครับคือเอาใจใส่ดูแลเรื่องการงานก็ถือว่าดีนะแต่เนื่องจากว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีการชุมนุมกันของดวงดาวนะครับทั้งหมด4ดวงได้แก่อาทิตย์ พุธศุกร์และราหูนั่นเองนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขก็ถือว่าดีนะถือว่ามีวาสนาที่ดีประมาณครึ่งหนึ่งละนะครับหมายความว่ามีความโดดเด่นมีชื่อเสียงนะครับแต่ว่าอยู่ในภพการงานก็แปลว่าการงานเนี่ยมีชื่อเสียงนำมาซึ่งการมีชื่อเสียงนั่นเองนะครับการงานเนี่ย มีความโดดเด่นอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่ากลุ่มดาวหลายดวงมันปะทะกันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างที่บอกไปมันมีคู่ที่ดีและคู่ที่เสียเป็นศัตรูกันด้วยนะครับอะไรประมาณนี้เรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับ อาทิตย์พุธคู่วิชาการหมายถึงการร่วมหุ้น การทำธุรกิจร่วมกันอะไรแบบนี้ครับหรือการจอยกันในลักษณะต่างๆนะครับอยู่ในภพการงานก็หมายถึงว่ามีธุรกิจร่วมกันนั่นเองมีการลงมือ ร่วมหุ้นกันอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีเหมือนกันแล้วก็มีสติปัญญาดีส่วน อีกคู่หนึ่งอาทิตย์ศุกร์คู่สมพลนะครับหมายถึงการรวมพลังให้เกิดความเข้มแข็งนะครับทำให้เป็นคู่มีหน้าตามีฐานะนั่นเองมันดีทั้งชื่อเสียงและก็เงินทองด้วยนะครับคู่เนี้ยมันเป็นคู่ที่การเงินหมายความว่า ขอโทษนะครับเรื่องการงานก็หมายความว่าการงานจะนำมาซึ่งการเงินที่ดีและก็เกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูดีด้วยอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโดดเด่นและดีมากๆนะครับสำหรับคนราศีสิงห์เพราะคุณเนี่ยชอบอยู่แล้วเรื่องที่มันเป็น ภาพลักษณ์ที่ดูดีถูกไหมแล้วก็มีชื่อเสียงนั่นเอง และ ข้อดีอีก ตัวหนึ่งนะครับที่จับคู่กันแล้วก็คือพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำดาวสามดวงนี้เป็นดาวชุดที่ดีมากและอยู่ใกล้กันมากด้วยนะครับอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยนะครับก็คือเรียงลำดับตามสุริยะจักรวาลวงในเลยนะครับก็เรียกว่า กลุ่มดาวเคราะห์วงในนั่นเองนะครับทีนี้พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำหมายถึงมีเสน่ห์หมายถึงคนนิยมในผลงานของเรา มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของการงานดีนะครับอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นความโดดเด่นที่ดูดีและดึงดูดคนอื่นๆมาสนับสนุนเรานั่นเองนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีแต่มีคู่ศัตรู อยู่ก็คือดาวราหูเนี่ยอยู่มานมนานตั้งแต่ ครึ่งปีที่แล้วเหลืออีก1ปีที่อยู่ในการงานนี้นะครับ แต่ดาวราหูนี้ยังแฝงความหมายไปอีกหนึ่งความหมายหมายถึงมาจากภพปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญานะครับอยู่ภพการงานหมายความว่าได้หุ้นส่วนครับถือตามจริงดาวราหูอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยได้ตำแหน่งนิจเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะสำหรับคนราศีสิงห์เนี่ยแต่มันเสียหายตรงที่ว่ามีดาวมาร่วมนั่นเองว่ามันเป็นดาวดวงใด แน่นอนว่ามันต้องไม่ใช่ดาวเสาร์แน่ๆเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรช้าอยู่ที่ราศีมังกรอีกหลายปีมากๆเลยกว่าจะไปอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ดาวเสาร์ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนดาวดวงใดก็ตามที่มีดาวราหูรองรับอยู่เนี่ย ก็จะเสียหมดเลยนะครับแต่ว่ากลางๆคือดาวอังคารซึ่งออกไปแล้วในราศีเมถุนในเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดแรกนะครับด้วยคู่แรกคืออาทิตย์ราหูคู่ของคุณเลยนะครับตัวคุณกับคู่ของคุณเมื่อปะกันที่ใดนะ คือดวงดาวนะปะกันที่ใดนะคือเสียเลยนะครับมันไม่มีทางดีได้เลยเพราะว่าอาทิตย์ราหูคู่ เพศภัยนะครับเกิดสุริยคราสในดวงชะตาในภพการงานนะครับหมายความว่า คือระมัดระวังเรื่องของ คนร่วมงานเพราะมันมาจากภพปัตตนิหมายความว่าคนที่เป็น partner กับเราที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยที่อยู่ใกล้กันเนี่ยคนที่ไม่ปฏิสัมพันธ์ไม่เกี่ยวคนที่ไม่ได้อยู่ใน แผนงานที่เราไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยคือหมายถึงว่าอยู่ร่วมกันเฉยๆเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ถ้าเป็นลักษณะของการที่ทำงานร่วมกับเรา นั่นแหละคือเสียเพราะเนื่องจากว่าอาทิตย์ราหูคือการทำอะไรกันที่แบบ ปิดบัง ลับลวงพรางอะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับก็เป็นลักษณะที่การทำงานหรือคนที่ทำงานคนร่วมงานเนี่ย จะมีการแบบ คิดไม่ดีต่อเราคิดอะไรที่มันเป็นปรปักษ์กับเรานะครับเป็นลักษณะนี้เพราะปัตตนิยังหมายถึง เขาเรียกว่า คู่ศัตรูได้ด้วยนะครับแต่คู่ศัตรูตรงนี้นะครับ ปกติมันเป็น คู่ที่เปิดเผยมองเห็นได้แต่มันเป็นดาวราหูคือการปิดบังครับบางทีอาจจะหน้าเนื้อใจเสือหรือเป็นลักษณะของการที่แบบว่า หน้ายิ้มแต่แอบ เก็บมีดพกมีดไว้ข้างหลังเตรียมแทงเราเต็มที่นะครับอะไรแบบนี้ตอนเผลออะไรแบบนี้ต้องระวังนะครับหมายถึงคู่เพศภัยนั่นแหละพอเวลาเราโดดเด่นเราได้ดีเนี่ย เขาจะอิจฉาริษยาหมั่นไส้ก็แอบแทงข้างหลังเรานะครับอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ให้มากๆเลยครับสำหรับคนราศีคนลัคนาสิงห์เนาะในช่วงเดือนนี้1เดือนครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้ทีนี้ดาว พุธราหูอันนี้ยังโอเคอยู่นะครับเป็นคู่โครงการนะครับก็หมายถึงว่าการงานมีโครงการระยะยาวที่จะเกิดขึ้นนะครับ จะได้รับผลที่ดีแต่คู่เสียอีกหนึ่งคู่คือศุกร์ราหูคู่ช้ำเงินช้ำรักครับหมายความว่าระมัดระวังเรื่องของการถ้าใครที่มีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการงานนะลงทุนเนี่ยหรือพ่อค้าแม่ขายนั่นเอง ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับศุกร์ราหูคือช้ำเงินหมายถึงการเป็นหนี้เป็นสินนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับไม่ใช่เรื่องอื่นนะเรื่องการงานคือหมายถึงว่าเอาเงินไปลงทุนแล้วมันจมทุนอะไรแบบนี้ครับหรือหน้าใหญ่ใจโตคือดาวราหูคือการกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงจนเกิด การใช้เงินมากจนเกินไปแล้วมันไม่หมุนน่ะมันไม่คล่องอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าฝืดเคืองเพราะตอนนี้เกิดภาวะโรคระบาดเกิดขึ้นและภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้วยถ้าใครลงทุนใหญ่คือไม่สมควรและไม่ใช่เลยเรื่องเลยนะครับที่จะ ทำในจุดนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปคือขายหมดแล้วค่อยสั่งมาใหม่อะไรแบบนี้แล้วเป็นล็อตๆเอาทีละเล็กทีละน้อยนะครับนี่คือทางรอดไม่ใช่ว่า สั่งมาสั่งมาสั่งมาแบบ ไม่รู้เหนือรู้ใต้อย่างเงี้ยไม่ได้มันจะเกิดภาวะ จมทุนได้อะไรประมาณนี้ต้องระวังนะครับทีนี้เรื่องของ ศุกร์ราหูยังหมายถึงคู่ช้ำรักได้อีกด้วยหมายถึงการปิดบังอำพรางซ่อนเร้นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะครับต้องระมัดระวังนะตรงจุดนี้ซึ่งเรามาดูการงานไปแล้วนะครับที่การเงินของคนลัคนาสิงห์คือดาวพุธนะครับก็ร่วมด้วยนั่นแหละก็หมายความว่าเป็นคู่โครงการในระยะยาวหมายความว่าการใช้เงินเนี่ย ทุ่มไปในการลงทุนเนี่ยให้เกิดผลระยะยาวอย่าทำอะไรสั้นๆอย่าทำอะไรที่มีความเสี่ยง อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าคือปกติอ่ะดาวราหูอยู่ในราศี พฤษภเนี่ยนะครับธาตุดินกลางธาตุแบบนี้มันหมายความว่าระยะยาวอย่าทำระยะสั้นเพราะว่าธาตุดินกลางธาตุมันเสถียรมันนิ่งนะครับมันไม่เคลื่อนเลยนะครับเป็นลักษณะที่หมายถึงระยะยาวนั่นเองหมายถึงการเก็บสะสมธาตุดินเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่าในรูปแบบอาชีพแบบนี้นะครับไม่ใช่รูปแบบที่แบบว่าเทรดหุ้นแบบ วันนี้พรุ่งนี้วันนี้เทรดพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้เสียอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไม่เอานะครับเพราะว่าจะนำพาซึ่งความเป็นหนี้สินเกิดขึ้นได้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องของความรักบ้างนะครับความรักของคุณคือดาวราหูอย่างที่บอกไปอยู่ในภพการงานหมายถึงว่า คู่เนี่ยจะมาปฏิสัมพันธ์กับเราเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เป็นพิเศษหมายถึงมีการร่วมหุ้นลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของคู่ของหุ้นส่วนคู่สัญญานั่นเองนะครับเรื่องของการงานก็หมายถึงว่าจอยกันลงทุนร่วมกันกับคู่ครองนั่นเองนะครับในลักษณะนี้แล้วก็คู่เนี่ยจะไปเน้นหนักเรื่องของการงานบางทีจะละเลยตัวเรากลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยต้องโดดเดี่ยวใน ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับในตอนลักษณะนี้ในเดือนนี้ได้ก็หมายความว่าอาจจะมีการห่างกันบ้างเพราะว่าไปทุ่มเทกับการงานนะครับลักษณะนี้ก็เหมือนกันหรือตัวเราเนี่ยกับคู่จะแพ็กทีมทำงานเหมือนกันเลยนะครับเลยห่างเหินกันบ้างในลักษณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า ดาวมารุมมาตุ้มแบบนี้นะครับชุมนุมกันแบบนี้และได้รับผลเสียแบบนี้มันไม่ควรที่จะอยู่ด้วยกันหรอกครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาตามมาทำให้ต้อง ยุ่งยากรำคาญใจและก็เหน็ดเหนื่อยเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ 2564 เนี่ยโดยสรุปภาพรวมนะครับมันก็ต้องระมัดระวังอยู่นะครับต้องคือ1เดือนนี้แต่ไม่ต้องตกใจ1เดือนเดียวก็ผ่านพ้นไปได้นะครับในรายเดือนมันยังให้ผลที่ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับถึงจะอยู่ในภพที่ดีก็จริงแต่มันหมายถึงเวรกรรมด้วยนะครับหมายความว่า ถ้าเราตัดสินใจลงมือทำอย่างใดลงไปแล้วเราต้องรับผลที่จะตามมาให้ได้เพราะเราหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นไม่ได้เพราะพระพุทธศาสนาในทาง พุทธเนี่ยนะครับที่เราศึกษาที่เรา นับถือเนี่ยมันเป็นหมายถึงเป็นเหตุและปัจจัยของมันที่จะเกิดขึ้นเหตุและผลนะครับทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนเหตุและผลเมื่อเราทำสิ่งใดคือเหตุผลสิ่งนั้นจะตอบแทนเราก็คือผลของมันก็หมายความว่า ดีหรือชั่ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละนะครับสัจธรรมแห่งความเป็นจริงเนี่ยแหละก็จะตอบสนองเราและเป็นกฎที่ตายตัวเราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์หลีกเลี่ยงไม่ได้และต้องอยู่ในกฎของวงจรนี้แน่นอน 100% และก็จะเป็นไปตามนี้ 100% ด้วยยังไงก็ต้องเข้าใจรูปแบบชีวิตก่อนแล้วเราถึงจะ ตัดสินใจในรูปแบบชีวิตของเราได้ถูกทางนั่นเองนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ